วัสดีค่ะ ตัดสินใจเก็บแล้วล่ะค่ะ ดอกเล็กๆก็ต้องเก็บ ดอกเล็กๆก็ต้องเก็บ เพราะว่า กลัวคนมาเหยียบ เก็บดอกนี้ก่อน นกน่ารักน่ารัก แต่จะไม่เก็บไปหมด จะลองทิ้งเอาไว้ เนี่ย นี่ทำไมดีจังไม่ติด ไม่ติด ไม่ติดกันเป็นกลุ่ม เอาอันนี้ติดแล้ว เนี่ย ติดเป็นกลุ่ม นี่ นี่เห็นไหม ติดมาเป็นกลุ่ม อุ้ยนี่แก่แล้วนะเนี่ยค่ะ ดอกเห็ดแก่แล้ว แต่ยังกินได้ไม่ถึง ยังไม่เป็นหมึก โอ้ย ดอกเนี้ย ดอกนี้ เดี๋ยวก่อนนะคะ ดอกนี้ก็คงต้องเอาไป นี่แก่แล้ว ดอกเนี้ย อันนี้ทิ้งเอาไว้ จะดูซิว่าจะรอดจากเท้าคนไหม อันนี้ด้วยค่ะ เก็บไปเลย อุ้ย ติดดอกนี้มา แค่เอามือมาแตะหลุดแล้วค่ะ นี่ไว้ก่อนยังไม่เก็บ นี่ยังมีอยู่อีกดอกหนึ่งอยู่ตรง watercress บก จะเอาดินกบไว้ค่ะ คิดว่าไม่มี คงไม่มีใครมาเหยียบ นี่เอาดินกบไว้ กบไว้ก่อน ตอนอย่ามาเหยียบนะ ต้องกบเกลื่อนรอย คราวนี้กอนี้ค่ะ โอ้ เก็บไป โอ้ยโทษค่ะ โทษนะคะ ภาพไม่นิ่ง เอาดอกนี้ โอ้ดูสิเนี่ย ดูดอกเล็กๆที่ติดอย่างนี้ ถอนอันนี้ก่อน นั่น ติดมาอีกแล้ว อือฮึ นี่ค่ะ ดอกไหนที่ยังแน่นติดดินอยู่ จะปล่อยเอาไว้ก่อนค่ะ อันนี้ไม่ได้แล้วโถเสียดาย เสียดายมากเลย นี่ปล่อยเอาไว้แบบนี้ ทิ้งเอาไว้ก่อน จะเอาใบไม้กลบไว้ค่ะ พ้นคนแน่ตรงเนี้ย อุ้ย นี่ค่ะ ที่เก็บมาเมื่อกี้ อุ้ยเกือบ20 ดอกอยู่นะ นี่ น้องเถิบ โทษนะคะ ถ้าเวียนหัวต้องขอโทษมากๆนี่ อันนี้ก็ต้องเก็บไปแล้วแกลนแล้วเนี่ย ไม่โตแล้วค่ะ ถ้าโตโตแล้ว พอ 4-5 วันแล้ว อันนี้ก็ปล่อยเอาไว้เผื่อเขาโต อุ้ย อุ้ย ดอกเนี้ย เหยียบเอง เดินเหยียบเมื่อกี้ อยู่ตรงนี้ดอกหนึ่ง โอ้ยโทษค่ะ จูงหมา หมาก็ เอ๊ะ จะเก็บไปหรือว่าปล่อยไว้ให้เป็นเชื้อ ไม่เก็บค่ะ ปล่อยเขาไว้ให้เป็นเชื้อดีกว่า อุ้ย ดอกนี้ ปล่อยไว้ให้เป็นเชื้อนะคะ อันนี้จะไม่เก็บไป แต่กลบก่อน ค่ะ ไม่เก็บ มีอีกไหม มองไม่เห็น พยายามมองแล้วไม่เห็นค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ต้องเก็บไปแล้ว ดอกสวยด้วย เกิดอยู่ดอกเดียว ตรงนี้จะเอาดินกลบไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ ดินกลบไว้ โอ้ย โทษค่ะ กลบไว้ก่อนค่ะ โอ้ย ขอโทษ มือไม่นิ่ง อันนี้อีก ไว้มะรืนนี้ค่อยมาค่ะ กลบไว้ ตรงนี้อีกค่ะ เนี่ย ส่วนตรงนั้นกลบไม่ไหวแล้ว บริเวณกว้างเกิน ต้องยอมทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ เผื่อรอดตาคน เนี่ยค่ะ นับแล้วเมื่อกี้ทั้งหมด 42 ดอกค่ะ มี 42 ดอกนะคะ ตกแป๊บเดียวเชื่อเลยว่าเห็ดถั่วที่เอาดินกับใบไม้กลบเอาไว้ค่ะ จะต้องโตขึ้นอีกแล้วก็ยังจะต้องขึ้นมาอีก ขอให้ขึ้นมาอีกเยอะๆ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาชม ขอบคุณจริงๆค่ะ ไว้พบกันใหม่ ล้างเรียบร้อย นี่นะคะ ล้างเรียบร้อยสะอาดหมดจด คราวนี้ก็ผ่า จะมีเสียงแมวร้องนะคะ ผ่า นี่ แมวร้อง บางคนเขาก็จะลอกที่เป็นสีน้ำตาลนี้ออกค่ะ แต่นี่จะไม่ลอก ผ่า ดูเหมือนปลาหมึกเลย <laughs> ผมหลุดหมด <laughs> เหลืออยู่วันเนี้ย ยังไงก็ยังมองเหมือนหน้าคนค่ะ ตรงข้างบนนั้นเหมือนทรงผม ทรงกะลาครอบค่ะ <laughs> แมวร้อง ล้างสะอาดแล้วนะคะ รับรองไม่มีเศษดิน นี่ ก็ผ่าแบบเนี้ย เคยต้มทั้งดอก อุ้ย เคี้ยวไม่ได้เลย <laughs> ดอกขนาดนี้ก็ควรที่จะผ่า มันถ้าแกงทั้งดอกก็ไม่ได้ ต้องผ่าแบบเนี้ย เคี้ยวได้แต่ว่ามันไม่อร่อย ถ้าดอกขนาดเนี้ย เนี่ยค่ะ ดอกขนาดเนี้ยไม่ต้องผ่า แต่นี้จะผ่า ดอกขนาดนี้ถ้าต้มใส่เกลือแล้วก็เอาไปอบ พอแห้งแล้วค่ะ จะเหมือนกับปลาหมึกตัวเล็กๆทอดเลย อย่างนี้ไม่ผ่าก็ได้นะคะ เนี่ยขนาดเนี้ยอบอร่อยจังเลย เหมือนปลาหมึกเลยแหละ นี่นะคะ ก็ผ่าให้เสร็จแล้วก็เอาไปต้ม ต้มแล้ว 10 นาที ไหนลองชิมน้ำสิ ปกติน้ำต้อง อุ้ย โดนขอบหม้อ ชิมน้ำ หวาน น้ำต้มเห็ดถั่วหวานหวานค่ะ นี่แหละค่ะที่ต้ม 10 นาที พรุ่งนี้ก็จะเอาออกมาต้มยำกิน ปรับแล้วก็มืดมาอีก สวยจังเลย เดฟโฟดิล แบบเนี้ยสวย สวยคนละแบบกับที่เป็นไส้ตรงกลางค่ะ หอมด้วยนะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็สวย นี่เป็นแบบเป็นกลีบค่ะ นี่ก็สวย แต่ภาพมันมืดนี่สิคะ จะจบคลิป ขอ เอาดอกไม้นี้มาฝากนะคะบานอยู่เป็นเดือนแล้ว สวยจังเลยค่ะจะทนกว่า ที่เป็นดอกตุ้มดอกเดียว แต่ไม่แน่ใจว่านี่เป็นเดฟฟอดิลหรือเปล่านะคะ ไม่น่าเชื่อ แล้วพอตกตอนกลางคืนตอนเย็นตอนค่ำค่ะ มีกลิ่นหอม ไม่น่าเชื่อเนี่ยยังไม่ช้ำยังไม่เหี่ยวเลยค่ะ โอ้ยสวยจังเลย ทุกวันจะมาเจอจะลงมาตอนเย็น นะคะสวยมาก มีกลิ่นหอม อุ้ยไม่น่าเชื่อนะคะว่าทนมากเลย ถ้าปลูกไว้เยอะๆนี่ได้กลิ่นไหนลองดมสิ โอ้โหจะเป็นกลิ่นคล้ายๆกับไฮยาซินนิดๆค่ะ แต่กลิ่นหอมออกฉุนนะคะ อยู่ตรงนี้อีก นั่นนะคะ เป็นช่อสวยจริงๆ สวยจริงๆดูแล้วคล้ายๆกับ กล้วยไม้ เนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้ก็สวย ช่อนี้เริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ อุ๊ยดีใจนะที่เดินมาเขายังอยู่ หอมจริงๆแล้วช่อสวยหอมนี่ก็เริ่มที่จะเหี่ยวแล้วค่ะ เนี่ย มีกลิ่นหอม และตรงเนี้ย เนี่ยเป็นช่อค่ะ สวยมาก ใบเหมือนกับใบผักใบกระเทียมป่าเลยค่ะโอ้ย แล้วส่วน <laughs> ลิ้นปี่ฝรั่งงามงามเนี่ย นี่นะคะ งามมากเลย